สวัสดีค่ะ แม่แพทกับน้องเอ็มเพสนะคะ อ่าเอ็มเพสสวัสดีค่ะก่อน วันนี้นะคะ เราได้สั่งแก๊สปิคนิคตัวใหม่นะคะ เพราะว่าตัวเดิมเนี่ยคือเราใช้มาเป็นสิบปีแล้ว แล้วมันก็ไฟมันเริ่มแบบ เริ่มหัวแก๊สมันไม่ค่อยดี เราก็เลยเห็นใน Shopee มันลดราคาแต่ไม่รู้ว่ามันลดจริงหรือเปล่านะ จากใน Shopee เนี่ยมันเขียนว่าพันสอง
ช่วยด้วย
แต่พอลดราคาตอนนั้นน่ะ ก็คือซื้อมาในประมาณสามร้อยกว่าๆจำไม่ได้สามร้อยกว่าๆอืม อ่ะ
ช่วยด้วย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่นะยี่ห้อนี้เออ
ถ้าเพียงอาชลัดต้องมาวางไว้ตรงนี้
นี่ กล่อง
ถ้าเพียงอาชลัดต้องมาวาง
กล่องดูบางๆอ่ะ ไม่ได้เหมือนอันอันที่เราซื้อในแบบในห้างบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นะ กล่องมันบางๆกรอบแก๊บกรอบแก๊บ อันนั้นอะที่มันจะสีดำๆมันดูหนากว่า ผิดด้านผิดด้าน โอเคเข้ามานะคะ เปิดมาก็จะมีใบรับประกัน ใบรับประกันแก๊สปิคนิครุ่นนี้รุ่นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ภายในของเนาะ
อืม
พ่อหยิบกล่องออกไปเลย โอเค ภายในของนะคะ ก็ถือว่าดีไซน์สวย วัสดุก็คือก็หนาอยู่เหมือนกันนะ อืม ชอบ อ่า ที่วางสวย หัวแก๊สนะคะ หัวแก๊สก็คงจะเหมือนทั่วๆไปแหละที่เราเห็น แต่ที่วางสวยอะชอบ ที่วางมันจะมีเหมือนแบบ
พ่อแพ้แต่ดำน้ำมาจนทำคอทำมามา
ที่วางโครงให้ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไม่ได้เขียนโมเดล
จะจมน้ำให้ไปอยู่
อันนี้ ใช้เหมือนกันทั่วไปเลยอะใช้เหมือนกับ standard เลย
พ่อไปเอาแบตพ่อเดี๋ยวทำมามา
อันนี้เขามีคู่มือมาให้
ทำมาพ่อมาหาพ่อไปหยิบถ้าบีบกระบอกแบตแม่
อ๋อมีคู่มือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะคะ
ไปหยิบดิ
อ่าพ่อพ่อหยิบแก๊สมา
อ่า
พ่อใส่เดี๋ยวแม่ถ่ายให้อ่า ตอนนี้เราใส่หัวแก๊สไปแล้วนะคะ แล้วก็กด อุ้ย วันนี้เราจะลองทำอยู่บ้านเนาะช่วงโควิดอ๋อไฟขึ้นมาแล้วไฟขึ้นมาแล้ว เราจะลองทำไข่นกกระทาให้น้องเอ็มเพสนะคะอ่ะพ่อวาง
เมื่อกี้เห็นคาไว้ปลดพิษ ไม่ใช่ใครนะคะมันกด ว่าน้องกระชาย
ได้ไหม
น้องกระชาย ดินดินดิน น้องกระชายต้องเป็นไข่ แม่ก็เราต้องเป็นไข่ พ่อชาหนู
ไอ้ตรงที่มันเป็นสูงสูงขึ้นมา
พ่อชาหนู พ่อค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
พ่ออย่าห้าค่ะ
เนี่ยมันเป็นตัวเหมือนบังแก๊สอะเพราะปกติอะ
อย่าห้าค่ะไปจับนะ
ที่เราซื้ออะมันมันจะไม่มีไอ้ตรงเนี้ย
ต้องพัดนะ ต้องพัดนะแต่ห้าค่ะไปจับ
ก็ถือว่ามันจะช่วยบังลมได้ได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราไปกางเต็นท์อะ มันก็ <laughs> ลมแรงๆก็ก็ต้องหาที่กำบังเหมือนเดิมอะเนาะ
เหมือนแค่ชายหนูชายหนู
ตอนนี้นะคะ
ชายหนู
เราทำไข่นกกระทาลองดูนะคะลองดูเตาแก๊สที่ซื้อมาใหม่
อ้าวชายหนูด้วยชายหนูชายหนู
ถือว่า ในระดับไฟดีมากแล้วก็
พ่อชายหนูพ่อชายหนู
เนี่ยเห็นไหม
พ่อชายหนู
ไข่
พ่อไม่ชายหนูนะ
ไฟแรงไฟอะไรถือว่า
พ่อชายหนูนะนะ
แนะนำ อ่ะถ่ายหนู
ชายหนู
อ่ะเห็นไหม ก็ถือว่าเราแนะนำรุ่นนี้ถือว่าใช้ได้เลยค่ะถ้าเกิดใครแบบไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบบแบรนด์อะไรมากก็คือใช้ได้ไปทำแคมปิ้งถือว่าไม่ต้องเสียงบงบในการจัดแคมปิ้งมากแต่ถ้าเกิดใครชอบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
แม่หนูอยากแข่งวิ่ง
แต่สำหรับเราคือแนว safe แล้วก็แนวประหยัดนะคะ
แม่แข่งวิ่งแล้วนะหนูอยากแข่งวิ่ง
ก็ฝากไว้ให้ ติดตามและอย่าลืมกดติดตามแม่แพท
กับนายเอ็มแพ้
กับน้องเอ็มเพสด้วยนะคะอย่าลืม
เล่นหมาตัวขาตุ๊ก
อย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กดไลค์มาด้วยค่ะบ๊ายบาย
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ